ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราเริ่มต้นจากสามแยกประสบสุข ที่ร้านประยงกลการนะคะ จำหน่ายเครื่องมือช่างเครื่องมือการเกษตรทุกชนิดนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนถนนพหลโยธิน อำเภอเมืองเชียงรายแล้วนะคะ กำลังมุ่งหน้าไปยังห้าแยกพ่อขุนค่ะ ขวามือที่จะถึงข้างหน้าก็จะเป็นกำแพงเมืองของเชียงรายนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นทางเข้าเมืองค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าเมืองทางด้านซ้ายมือกันนะคะ จะเห็นซอยเล็กๆซ้ายมือนี้นะคะ เป็นซอยทางลัดนะคะ ซึ่งจะไปออกทางสี่แยกประตูเจ้าชายค่ะ แต่ว่าเราจะไปทางปกติตรงนี้ เลี้ยวซ้ายที่สี่แยกไฟแดงตรงนี้นะคะ เลี้ยวนะคะ หักรถกลับเลยค่ะ เลี้ยวตรงนี้นะคะ ก็ยังเป็นถนนพหลโยธินอยู่นะคะ เลี้ยวกลับเข้ามาค่ะ เลี้ยวกลับเข้ามาให้ดูเล่นนะคะ ว่าถนนตรงนี้เราจะงงเสมอเลยค่ะ ซ้ายมือจะเป็นร้านไทยเจริญการยางนะคะ ข้างหน้าที่เห็นรถจอดเป็นแถวเป็นแนวนี้ก็คือเข้าเขตของการเป็นโรงเรียนแล้วค่ะ โรงเรียนเทศบาล1ศรีเกิดนะคะ อาคารซ้ายมือที่เห็นข้างหน้าเลยค่ะ วันนี้เรามาเวลาที่ใกล้ๆจะโรงเรียนเลิกนะคะ ก็จะเห็นรถเริ่มมาจอดรอนักเรียนกันนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่บนถนนพหลโยธินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกประตูเจ้าชายค่ะ อยู่ตรงโรงเรียนเทศบาล1ศรีเกิดนี้นะคะ เราเลี้ยวขวาค่ะ เข้าถนนศรีเกิดนะคะ ขวามือก็จะเป็นวัดศรีเกิด ซ้ายมือนี้จะเป็นคลินิกหูคอจมูกคุณหมอชวนนะคะ ถัดจากคลินิกหูคอจมูกหมอชวนนะคะ ก็จะเป็นร้านคุณติ๋มค่ะ ร้านคุณติ๋มเบเกอรี่นะคะ สุมาลีนวดสปาค่ะ ถนนนี้ต้นไม้ร่มรื่นนะคะ ซ้ายมือข้างหน้าก็จะเป็นสำนักงานยาสูบเชียงรายนะคะ จะอยู่หัวมุมของถนนธนาลัยกับถนนศรีเกิดพอดีเลยค่ะ เราก็มาถึงสี่แยกหนองสี่แจ่งกันแล้วนะคะ สี่แยกนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของถนนคนเดินนะคะ ในวันเสาร์ค่ะ ซ้ายมือจะเป็นจุดเริ่มต้นของถนนธนาลัย ขวามือก็จะเป็นถนนหนองสี่แจ่งนะคะ ถ้าตรงไปก็ยังเป็นถนนศรีเกิดอยู่นะคะ ผ่านถนนอุตรกิจนะคะ แล้วก็ไปสุดที่ถนนสิงหไคลค่ะ ตอนนี้เราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าถนนธนาลัยค่ะ ซ้ายมือยังคงเป็นสำนักงานยาสูบเชียงรายอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์นะคะ รถยนต์จอดกันมากมายนะคะ เพราะว่าแถวนี้ก็จะเป็นสถานศึกษาแล้วค่ะ ขวามือก็จะเป็นอาคารเรียนของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายนะคะ ถัดไปฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสนามบาส แล้วก็จะเป็นลานรำวงในวันถนนคนเดินทุกๆวันเสาร์ของเชียงรายด้วยนะคะ ถึงสี่แยกไฟแดงตรงนี้ ขวามือก็จะเป็นศูนย์ทันตกรรมนะคะทำฟันค่ะ ซ้ายมือจะเป็นสวนสาธารณะ ลานออกกำลังกายนะคะ ชื่อว่าสวนตุงและโคมนครเชียงรายนะคะ ซึ่งเดิมทีเดียวเป็นคุกเก่านะคะ เป็นเรือนจำเก่า ซึ่งปัจจุบันย้ายออกไปอยู่ที่ดอยห่างแล้วนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์นะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนรัฐประจำจังหวัดอีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงรายนะคะ เดิมทีเดียวเป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นโรงเรียนสหะแล้วนะคะ เรียนรวมกันทั้งหญิงและชายนะคะ ตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงสี่แยกศาลกันแล้วค่ะ มุมซ้ายที่เห็นก็จะเป็นศาลจังหวัดเชียงรายนะคะ ตอนนี้เราก็วิ่งมาบนถนนรัตนาเขตนะคะ ถนนรัตนาเขตค่ะ ซ้ายมือจะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ สาขาเชียงรายค่ะ อาคารซ้ายมือที่เห็นข้างหน้าก็จะเป็นโบสถ์คริสเตียนนะคะ เป็นโบสถ์คริสตจักรที่1เวียงเชียงรายนะคะ ตอนนี้เราก็วิ่งวนมาถึงสี่แยกประตูสลีนะคะ ขวามือจะไปหอนาฬิกาทองนะคะ ตรงไปจะไปไนท์บาซ่าค่ะ แต่วันนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็เป็นถนนพหลโยธินค่ะ ขวามือก็จะมีโรงแรมเลอพัทธานะคะ ซึ่งสามารถเดินไปไนท์บาซ่าหรือเดินไปถนนคนเดินในวันเสาร์ได้ใกล้ๆค่ะ ขวามือนะคะที่รถกำลังจะเลี้ยวนั้นก็จะไปตลาดสิริกรนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่มีดอกไม้สด มีผลไม้สดนะคะ ขายถึงกลางคืนเลยนะคะ 3-4 ทุ่มก็มาซื้อได้นะคะสำหรับผลไม้สดนะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารสดอาหารแห้งนั้นก็หมดประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นร้านข้าวต้มมีนานะคะ เปิดตั้งแต่ช่วงเย็นถึงกลางคืนค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงสี่แยกประตูเจ้าชายอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ร้านที่เห็นข้างหน้าตรงหัวมุมนะคะ ก็จะเป็นร้านแบตเตอรี่รถยนต์ค่ะ ถ้าแบตเสื่อมนะคะ แบตหมดนะคะ ที่นี่เขามีบริการ Delivery ค่ะ คลิปนี้ก็พูดจนคอแห้งแล้วนะคะ ขออนุญาตแวะหาคุณหมอชวนนะคะ คลินิกหูคอจมูกที่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์ค่ะ กดไลค์ค่ะ กดแชร์นะคะ กดแชร์เยอะๆเลยค่ะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ถ้าดูทาง YouTube นะคะ ก็กด Subscribe ค่ะ แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งด้วยนะคะ กดที่รูปกระดิ่งกริ๊งๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ